กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยยินดีต้อนรับกับ LINE เกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ก็เป็นเหมือนเช่นเคยที่หนุ่มนานจะมาลองเล่นดูตัวละครสีใหม่นะครับผมน้อง Evolution Vesta ผู้ซึ่งที่มีความสามารถในการควบคุมลูกเต๋านะครับผมลุงก็มีแล้ว ความสามารถในการตกแลนด์มาร์คพร้อมกับ recharge ลุงก็มีแล้ว ความสามารถในการขังกรงศัตรูเมื่อศัตรูแจ้งเตือน victory ลุงก็มีแล้ว ความสามารถในการควบคุมลูกเต๋าเดินหน้าถอยหลัง ลุงก็มีแล้ว แล้วก็ความสามารถสุดท้ายก็คือ ความสามารถในการเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นไลกาลุงก็มีแล้วนะครับผมเราก็ไปดูกันดีกว่าว่าน้อง อีโวเวสต้ากอล์ฟเกรดเอนั้นจะโหดหรือไม่ ก็ไม่น่าโหดเนาะ Let's go ในตาแรกเราก็มาเจอกับคีมูนเลยเหรอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เดี๋ยวก่อนดี เราไม่ได้เตรียมใจมาเจอกับตัวละครอันดับหนึ่งของเกมนะ อุ๊ย คีมูนนี่เป็นอันดับหนึ่งของเกมเหรอครับ อุ๊ย เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าไป้มาเริ่มเลย
โอ มีเหมือนเราเลย ก็คือเซตของคีมูนนั่นแหละ
Double
สองครับ
2โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเรามาเจอกับคีมูน คีมูนมันทำลายเงาเราได้นี่
ตาฉันแล้ว
เอ้าแล้วเราจะยกเว้นข้ามมันทางไงอ่ะ เอ้า
9
แล้วทำไม 80% ไม่ติดอ่ะ เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย โอเค จบ turn ของคีมูน draw โดนดูดไปเป็นที่เรียบร้อย เลยเหรอ เลยแหละ ทอยเบิ้ลสองครับ
Double 4
ไม่ใช่ เราไม่มีการ debuff ดังนั้นเราคือ
ใช้การ
ตายชัวร์ๆอ่ะ ไม่กัน กันทำไม กดก่อสร้าง
สร้างแลนด์มาร์ค
รองเท้าติดด้วย
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
รองเท้าซึ่งมีความสามารถแค่ 50 เปอร์ติด แล้วเราที่ 80 เปอร์แปนสปริงอ่ะ คิดเอาเองก็แล้วกัน น่าเล่นไหม
9
ท้อ ท้อ ท้อแท้ๆ ตายแล้วเนี่ยตายง่ายไปเปล่า
ฉันแล้ว
ไม่ตาย ผมไม่ตายง่ายๆหรอก จะได้อีกแล้วเหรอ อ๋อ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า อะไร
สร้างแลนด์มาร์ค
บัฟ
ไม่นะ
ฮะ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ความสามารถอะไรของเธอ ทำไมเธอก่อสร้างแล้วเธอถึงไปสร้างแลนด์มาร์คตรงนั้นได้ แล้วคะแนนป้องกัน11111นี่อะไร112เออ ในตาต่อไปนะครับผมก็หนีไม่พ้นตัวละครตัวใหม่แล้วเหรอลุงถือว่าเป็นตัวใหม่นะ
ดูกันว่าใครจะได้
ซึ่งโหดด้วยสำหรับผู้พิทักษ์อดูบิส ไม่มี skin หมาเหรอ
เย้
skin หมาขาวนะ
แรก
ได้คนแรกอีกละ
ก่อนเลย
อ๋อ นี่คือหาจากอีเวนท์ที่แล้วนะครับผม อ่ะ คีมูลก็เหมือนจะหาจากอีเวนท์ที่แล้วนี่ ใช่ปะ
2
ว้าว มีแต่คนปิดอีเวนท์ที่แล้วกันทั้งนั้นเลย แต่ไม่มีแค่ลุงที่ไม่ปิด ที่เลือกทำอีเวนท์ที่แล้วเพราะว่ากะว่าจะได้ costume ด้วยใช่ปะ
ฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เป็นการลงทุนที่แนบเนียน
หยุดพักก่อนนะ
ไม่ใช่การทอยสิบ การทำอีเวนท์ที่แล้วนะ
10
โอเค กดไปนะครับ โอ้โห จี้แบบ plain plain มาก
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเกิดว่าลุงยังแพ้นะ ช่วงนี้ดวงตกบอกตรงๆ ไปดูหมอหมอดูก็ทักว่าอ้วนขึ้นเปล่าโอ้ยหมอดูใจร้ายมากเลยอ่ะ ผมแค่สนุกกับการกินทุเรียนเองครับผม ทุเรียนมาอร่อย โอเค เดี๋ยว turn ของเราหรือยัง turn ของเราเราขอถอยออกมาก่อนได้ไหม
ตาฉันแล้ว
ปิ้ว
6
หกแล้วก็จะเป็นลงที่เท่า
ใช้การ
ตังก็ไม่ค่อยจะมี เมืองก็แพงด้วย
ไม่นะ
กดไปกดไป
ยึดเมืองได้แล้ว
อย่าบ่นมากนะลุง
สร้างแลนด์มาร์ค
เงาไม่ติดเหรอ เงากี่เปอร์เซ็นต์อะเงาเยอะไม่ใช่เหรอ
เสี่ยงดวง
85เงายังไม่ติดอีกเหรอ โอ้ย ไอตาที่แล้ว 80% ของก่อสร้างสามหลังไม่ติดไอตอนนี้เป็น ขนาดนั้นเลยเหรอมันเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยอย่างเศร้า
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเกิดว่าเราเล่น น้องเวสต้าเลยอะ skill น้องน่าจะติดตลอด ใช่ไหม เราเป็นทั้งจี้เก่าทั้งตัวเก่า มันไม่ใช่ 80% จริงนะ มันคือโดน nerf ไปจากนั้นอะเยอะมาก เนี่ยคือความลับของเกมเศรษฐี
สร้างแลนด์มาร์ค
ที่ทุกคนต่างก็ พูดกัน ใครพูดทุกคนไง ทุกคนไง อ่ะ เบิ้ล2ครับ เบิ้ลอีกรอบไหม
9
ต่อยได้ด้วย
เสี่ยง
แล้วยกเว้นข้ามทางเราไม่ติดด้วยนะประเด็น ทำไมครับ คุณจะทำไมผม โอเค
ตาฉันแล้ว
โอเค ผมก็ใช้สิครับผม โอเค กดกู้ครับ
ไม่นะ
ผมถอยหลังไม่ได้เหรอ ทำไมผมถอยหลังไม่ได้
5
กด5ครับ เรียบร้อยครับ มีเข็มด้วยเห็นไหม เอ้ย มาดิ ไม่เดินผ่านด้วยเหรอ โหความสามารถติดดีมากเลยอ่ะอิจฉาอยากความสามารถติดดีอย่างนี้บ้าง เจาะเกาะด้วย
โชคไม่เข้าข้าง
ตายเลย หรือว่าเราไม่เหมาะสมกับด่านนี้
เกือบชนะแล้วเชียว
จริงๆแล้วนะ เราลองเล่นด่านอื่นไหม ในตอนต่อไปนะครับผมเราก็มาอยู่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
กันในด่าน ซูเปอร์หลุมดำใช่ไหม นะถ้าเกิดว่าเรายังแพ้น้องพริวก็คือ เลิกเนาะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เอาเวลาไป หาอะไรกินดีกว่านะครับผมหิว แต่ก็ไม่น่าแพ้นะ อย่าบอกนะว่าลุงจะแพ้วิกพิวอ่ะ อ๋อลุงไม่แพ้วิกอยู่แล้วเพราะว่าลุงมีความสามารถในการกันวิก เอามากันพิวเหรอ คุ้มไหมเนี่ย แปลก
Double 2
ๆเอ๊ะเหมือนจะแพ้ว่ะ เอ๊ะเลยเหรอ เอ๊ะ
2
คุกโอเค ทอย6 1 2 3 4 5 6อยู่ตรงนี้ ขอบคุณครับ
6
ทอย10ไม่ได้ไง
ใช้การป้องกันนะ
ทอย10 มันจะไปอยู่ตรงนู้น
ไม่นะ
ชึบกดครับ
ยึดดาวได้แล้วตาฉันแล้วสร้างโคโลนี
หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะเราควรเอาตัวละครอื่นที่มีความสามารถในการ recharge มาเพราะว่าน้อง recharge ตัวนี้มันเล่นไม่ได้ เหรอ
โคโลนี สามารถสร้างหลุมดำได้เลย
เอ้าโดนดับไฟเฉย อะไร อ่ะน้องพิวเลือกที่จะไปเลยครับ เลือกไปตรงโอ๊ยไปตรงแพงด้วยนั่นน่ะแล้วก็ทอย2เหรอ ชึบ สร้างหลุมดำ
สร้างหลุมดำ
เป็นคนที่คิดนานมาก
9
คิดแล้วคิดอีก
ยอด
ฮะ เดี๋ยว
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลง
บทจะง่ายก็ง่ายอย่างนี้เลย ในตอนสุดท้ายนะครับผมเราก็มาเจอกับพี่ไกรทองของเรานะครับผมบอกเลยว่าพี่ไกรทองในด่านนี้นั้นจะเป็นตัวละครที่ OP มากเพราะว่าพี่สามารถ
ที่สอง
วิ่งผ่านซูเปอร์หลุมดำได้ อย่างไม่โดน อะไรไม่โดนบล็อก โอ้แต่พี่เขาไม่มีการป้องกันเลยอะ
12
buff ของพี่เขาคือสบู่ตกพื้นที่แล้วก็ทำลายเต่า2 turn โอเค
2
ไหวอยู่
สร้างโคโลนี
เดี๋ยวเราทอย10หรอ
9
เวิลด์กลางปี ผมขออนุญาตทอยโหอีกแล้ว ทอย10ก็ได้ อยากได้มากใช่ไหม10อ่ะลง8อีกได้ไหวอยู่
ตาฉันแล้ว
คูณ2นี้มันมาจากไหนอ๋อมันมาจากน้องคนนี้
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอยที่11เด้งด้วย ดึง เค จบ turn
สามารถสร้างหลุมดำได้เลย
ของเขาเขาก็จะวิ่งเหรอใช่เขาวิ่งจริงด้วย แล้วเขาก็ได้ก่อสร้างเลย โอ้ทำไมรู้อ่ะทำไมรู้ว่าเราจะลงตรงนี้ เก่งจัง โดนดูดโดนดึงด้วยเอ้ามันวางตรงนี้ได้แล้วเหรอ ปกติวางไม่ได้นี่
2
เอาถ้าวางได้อย่างนี้แล้วทำไงอ่ะ12
12
อุ้ยหลุมดำเยอะมากเลยอ่ะ ทำไมลุงรู้สึกว่า ลุงเล่น น้องมูนไลท์แล้วมันอ่อนแอขนาดนี้เนี่ย
Double 2
2
แอนโดรเมดา
โอ้ยซุปเปอร์หลุมดำมาแล้วครับ ได้
หลุมดำแกร่งขึ้นกว่าเดิม
จ้า คุณยังไม่ฮะ color แล้ว ผมจะให้คุณได้เรียนรู้นะกับทักษะการลอกสทเล่นเกมเศรษฐีสปทกลเซิร์ฟประเทศเกาหลี อันนี้มันประเทศไทยนี่ป่ะ ที่11ไม่ได้ เมื่อกี้ก็บิวจังเลย แล้วก็ไม่ได้เนี่ยคืออะไร เลือกเมืองที่จะไป ไปเลยครับ
ตาฉันแล้ว
เอา ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ครับคุณ ก็ตายหรอก9นะครับ เฮ้ยขังกงมีประโยชน์เนาะ เฮ้ยขังกงมีประโยชน์มากเลยอ่ะ อุ้ยขังกงมีประโยชน์อ่ะ แล้ว เราตกตรงนี้เราไม่ได้เลือกพื้นที่หลุมดำหรอ เอ๊ะ อะไรวะ
สร้างโคโลนี
ฮะ ทำไมเราตกตรงนี้เราเลือกหลุมดำตรงนี้แล้วมันไม่มุดหลุมดำมาหาเราอะ ฮะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น พีคตั้งแต่วางตรงนี้ได้แล้วนะ ยังไม่ได้พีคอีกเหรอ ตายแล้วมั้งเนี่ย
9
9เขา auto เขา auto ทำไม เขา auto เอาใจทำไม โอ้โห เราจะชนะเพราะว่าเขา ฮะเดี๋ยวอะไรวะ เด้งทำไมอ่ะ เมื่อกี้เด้งทำไม What the เฮ้ย
Double 12
ด่าอะไรมาเนี่ย ยกเว้นค่าผ่านทางครับ ถูกต้อง นี่แหละที่ผมต้องการ อุ๊ย
สร้างหลุมดำ
อุ๊ย ทุกทุกทุกเลยปะ เอาเลยปะ
Double 2
เอ้ยหนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สร้างหลุมดำ
ชิป เดี๋ยวลุงจะต้องการในสองที่เนี่ย อะไรอะทอย นี่เลขอะไรอะ3เหรอ
9
เลข9เฉย เขาบัฟไม่ได้แล้ว
สร้างหลุมดำ
เอาเดี๋ยวไปอยู่ตรงนั้นนะหนู ตายไหมนั่น
เจ๋งอะ
ไม่น่าดึงเขามาเลยอะเนี่ยเขาใช้ความสามารถเนี้ยก็จะเปลี่ยนหมดเลยอะ
สร้างคน
เซ็ง
สร้างหลุมดำ
โอ้ยดูสีฟ้านั่นสิมันเยอะเกินปุยมุย
Double 2ถึงสนามบินอวกาศ
เด้งเป็นอะไรที่แพงที่สุด
สร้างหลุมดำ
ทำไมเขาไม่ตกหลุมดำของตัวเองอะงง ไม่เข้าใจ
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ทำไมเขาไม่ตกหลุมดำอะ เอ้ย ทำไมเกมนี้มีอะไรที่แบบไม่คาดคิดเยอะมากเลยเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือฉันเรียกว่าอะไรกันเลยเกมเศรษฐี ไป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 พักพักพักปิดเกมปิดเกมแยกแยก แยกกันไปนอนเกมอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้ว